ละครสั้นเรื่อง พี่เลี้ยงกับ เอ๊ะ คนรับใช้ใจร้าย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย นิ่งนอง เอ๊ะ ใครมาน่ะ ลูกอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะว่าใครมา อย่าบอกนะว่าคนรับใช้ที่เราจ้างมาหรือเปล่า ไปนู่น เอ๊ะ ไม่ใช่ ไปดูหน่อยดีกว่า อ่า ใช่จริงๆด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาสมัครใช่ไหมคะ เป็นคนรับใช้ เงินเดือนที่คุณได้ประมาณสัก สองล้านนะคะ ว้าว ดีจังเลยที่มาที่นี่ โอเค คุณเชิญเข้าไปได้เลยนะคะ ที่นี่มีลูกๆของฉันกำลังรอต้อนรับคุณอยู่ จริงเหรอคะ ดีจังค่ะ แหมรถบ้านคุณนี่สวยจริงๆเลย เออ ไปผิดทางค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เชิญเข้ามาด้านในเลยนะคะ โห ข้างในนี่หรูหราจริงๆเลยนะเนี่ย ก็แหนอยู่แล้วค่ะ พอดีว่าเราถูกหวย ก็เลยซื้อบ้านหลังใหม่ ลูก นี่คือ เออ คนรับใช้คนใหม่ของบ้านเรานะจ๊ะลูก เป็นพี่เลี้ยงไปในตัวด้วยนะจ๊ะ จริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ โอเคจ้ะลูก อุ๊ย แม่ได้ข่าวว่ามีร้านอาหารเปิดใหม่ด้วยเหรอลูก จริงเหรอแม่หนูอยากไปกิน ได้เลยลูก ไปกันเดี๋ยวแม่ไปเอากระเป๋าก่อนนะลูก โอเคค่ะ ไหนกระเป๋าอยู่ไหนนะ อืม สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีจ้ะน้อง พี่จะมาเป็นคนทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะ จริงเหรอคะเย่ พี่มาอยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ เย่ นี่จีจี้กับปีเตอร์ นี่คือพี่เลี้ยงของพวกเธอนะ เจ้าแมวสองตัว มิวกับช็อกโกแลต นะคะ หนูแนะนำทุกคนหมดแล้ว จริงเหรอทุกคนชื่อมีชื่อกันหมดเลย อืม พี่เขาทำตัวแปลกๆเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเราก็มีคนรับใช้กับพี่เลี้ยงมา กระเป๋าฉันไม่น่าวางไว้ที่สูงๆเลย หาไม่เจอ เอ๊ะ ไปลูกไปกินข้าวกัน คุณช่วยฝากดูแลลูกๆสองคนกับแมวอีกสองตัวของฉันได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ไปกันลูกโมเดล เคค่ะ นี่ลงบันไดนะลูก ค่อยๆลง เดี๋ยวตก หนูรีบ หนูหิว โหแม่ บรรยากาศอย่างนี้ดีจังเลยเนาะ ค่ะ ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่อะไร ลูกแม่ ขับรถคันนี้ก็ดีกว่านะลูก แม่หนูอยากไปกินร้านอาหารดังๆร้านนั้นน่ะ จริงเหรอ แต่ว่าเขาชอบปิด ไม่เป็นไรหรอกแม่ เขาคงไม่ปิดหรอก เนี่ยแม่เขาไม่ปิดจริงๆด้วยค่ะ โอเค <coughs> จอดดีๆหน่อยละกัน ลูกจ๋าลงมาจ้ะ โอเคค่ะ แม่รอหนูด้วยค่ะ ก็ลูกไม่ลงมาไงจ๊ะ หนูลงมาแล้วค่ะ โอเคจ้ะลูก สวัสดีค่ะ คุณเชฟ สวัสดีครับ อยากจะกินอะไรหรอครับ ฉันอยากจะสั่งเมนูอร่อยๆหน่อยนะ เมนูนี้ราคาแพงสุดเลยนะครับ โห ลูกกินเมนูถูกๆอย่างนี้เหรอ เอาของแม่หน่อยไหม เอาค่ะ ยำยำอร่อยมากเลยค่ะ ดีจ้ะ ยำยำยำ สองคนนั้นไปแล้วสินะ ได้เวลาแล้ว นี่ พวกเธอสองคนน่ะ ไปช่วยกวาดบ้านให้หน่อยได้ไหม พวกเธอก็พูดได้แล้วด้วยนะ ฉันรู้ข่าวมา อ้าว มาใช้หนูอย่างนี้ไม่ได้นะคะ หนูเป็นเจ้าของที่นี่ หนูจะใช้พี่ได้ อย่างน้อยพี่ก็ได้เงินเดือนตั้งสองล้านแน่ อย่า ฉันก็ถือว่าฉันก็เป็นเจ้าของบ้านเหมือนกัน ฉันย้ายมาที่นี่เหมือนฉันเข้ามาอยู่บ้านเธอ ไป ไม่อย่างนั้นฉันจะให้เธอไปขัดส้วมนะ ฉันนั่งสบายกับพวกแมวแมวดีกว่า สวัสดีจ้ะเจ้าแมว เมียว นี่มิวอย่าไปขู่เขาเลย เดี๋ยวเขาก็อันนี้อันนั้นหรอก เมียวก็ได้ว่ะ นี่แกอย่าขู่ฉันนะ ไม่งั้นฉันจะหาไม้เรียวมาตีแก วันนี้ฉันไม่ได้เอาไม้มาก็โชคดีของแกไป เมียวเมียว พวกเธอสองคนน่ะ ไม่ไปกันหรอ ไป กวาดบ้าน ไปกันเร็ว ทำไมพี่เขาใจร้ายจังเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอออยากให้แม่กับพี่กลับมาเร็วๆจังเลย อื ไปก่อนดีกว่าถ้าบ้านสกปรกอะเดี๋ยวพี่เขาจะตีเรา ถึงไม่มีไม้เรียวอ่ะ ก็มีมือนะ ไม้กวาดอยู่ไหนอ่ะเราหาไม้กวาดกัน นี่ไงไม้กวาดเร็วๆตามมา นี่ไงไม้กวาด เดี๋ยวฉันเป็นคนกวาดนะเดี๋ยวเธอไปถูขัดขัดถูถู ตรงซอกประตูหรืออะไรก็ได้ที่มันมีซอกนะไปกัน โหยเหนื่อยจังเลยอ่ะแค่เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะจีจี้ไปแยกย้าย เออ เช็ดเช็ดเช็ดไอ้กวาดกวาดกวาดเร็วๆนะเธอรีบทำเร็วๆไม่อย่างนั้น แม่เธอกลับมาฉันจะฟ้องว่าเธอทำตัวไม่น่ารัก โหน่ากลัวจังเลย เราต้องรีบแล้ว ถูถูไอ้กวาดกวาดสิครับ นี่มันไม้กวาดเราก็ต้องกวาด ไปถูที่ห้องแม่เธอด้วยสิ ไป ไม่งั้นตีนะ ฮึก็ได้ครับ น่ากลัวจัง ไม่อยากให้พี่อยู่เลย ไม่อยากให้พี่คนนั้นอยู่เลย จีจี้มาถูสิแถวๆนี้มีซอกโอ๊ยขอโทษนะคะทุกคน ถูถู เร็วๆเสร็จแล้วก็มาทำอาหารให้ฉันด้วยนะ ครับค่ะ ฮึพี่ใช้เราไม่หยุดเลย พอได้แล้วล่ะฉันคิดว่าพวกเธอช้าเป็นเต่าเลย ไปออกมาเก็บไม้กวาดเก็บผ้า ไปออกมา คือครับ มีอะไรให้ผมพวกผมทำไหมครับ ไม่มีพวกเธอก็ไป ทำอาหารให้ฉันกินฉันหิว ครับ เดี๋ยวฉันจะมานั่งกินนะอาหารถ้าอาหารไม่อร่อยนะเธอโดนฉันตีแน่ ครับอืม มันมืดแล้วอ่ะทำไมพวกเขาไม่กลับมากัน ใช่ค่ะ เร็วๆไม่ขึ้นไปไม่ได้ก็เอาโต๊ะมาคั่นไว้ ครับนี่ค่ะเงินโอ้เยอะจังครับขอบคุณครับ ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาใหม่อีกนะคะ อิ่มไหมจ๊ะลูก อิ่มมากเลยค่ะ <laughs> น่ารักจังค่ะ ไปกันเถอะลูก แม่น้องๆสองคนจะเป็นไงไหมอ่ะ ไม่หรอกมั้ง พี่เลี้ยงก็ดูจะใจดีเนาะ แต่หนูรู้สึกแปลกๆนะ พี่เขาดูแบบว่าเหมือนมีพิรุธอะไรบางอย่าง เหมือนจะทำอะไรกับน้องๆเรายังไงก็ไม่รู้เลยค่ะ ไม่หรอกลูก ไปจอดรถกัน เรียบร้อยไป ไปกันค่ะแม่ หนูจะได้ไปล้างปากแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านอน อือหือ อยากให้แม่จับมือก็ไม่บอก มามา อุ๊ย เสียงอะไรอะ เร็วๆสิ รีบทำ เร็วๆ อุ๊ย ไม่ต้องแล้ว เออ สวัสดีค่ะ คุณนาย เอิ่ม อืม ส สวัสดีค่ะ แม่หนูบอกแล้วไง เขาก็มีมุมไม่ดีนะ เออ ช่างเขาเถอะลูก แม่ เดี๋ยวแม่ไปเก็บกระเป๋าอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูก็ต้องไปอาบน้ำด้วยนี่ เก็บกระเป๋าก่อนดีกว่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำดีกว่า อุ๊ย เล่นน้ำด้วยก็แล้วกัน อุ๊ย แต่ว่าเป็นห่วงน้องว่ะ ไปดูหน่อยดีกว่า เออ หนูจ๊ะ น้อง เป็นไงบ้าง พี่โมเดลครับ พี่โมเดล เอาไปไรก่อนแน่เลยเนี่ย นี่ หยุดนะ แกคิดจะฟ้องก็ฟ้องเหรอ หึ ไม่อย่างนั้นแกจะโดนไม้เรียวฉันแน่ ฉันไปหักมาจากบ้านแม่เธอได้นะ เออ น่ากลัวจัง เราไม่บอกก่อน มันเกิดอะไรขึ้น เปล่าครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอ ถ้าอย่างนั้นไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่มา โอเค มาด้วยชุดนอนสวยๆ มันจะมืดแล้วด้วยเนี่ย นี่ไงห้องน้ำทุกคน ถอดเสื้อผ้า หนึ่ง สอง สาม ปลิง ปิ๊ง อาบน้ำดีกว่า ลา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  ลูกจ๊ะ ว้าย แม่มาได้ไง แม่ก็จะมาอาบน้ำไง ไม่ให้แม่อาบ ปล่อยให้แม่ตัวเหนียวหรือไง อ๋อ เปล่าค่ะ ไหนแปรงฟันก่อนดีกว่า อืม นี่ พวกเธอ ดีนะที่พวกเธอไม่ฟ้องอ่ะ ไม่อย่างนั้นเรื่องจะบานไปกว่านี้อีก อือ โอ๊ย เจ็บนะครับ ฮึม เจ็บก็เจ็บไปสิ ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า แม่บ้านใหม่ ล้อเล่นล้อเล่น ไม่เปลี่ยนหรอกขี้เกียจ นี่พวกเธอ ทำตัวอย่าให้น่าสงสารนะ เล่นตามปกติ แต่ตอนนี้ฉันใช้พวกแกได้ ไป พวกแกมาเช็ดเท้าให้ฉันหน่อย ฉันจะมานั่งเหมือนเดิม สบายดูการ์ตูนดีกว่าอ่ะสนุกเร็วๆรีบมา ครับ จีจี้เร็วๆสิไม่ต้องกลัว รีบเช็ดเร็วเช็ด เลียอะไรก็ได้ เลียสิเลีย ถ้าฉันไม่เห็นเธอเลียฉันจะเตะหน้าเธอให้หัวขมำ ฮือฮือ แอะสกปรก นี่หยุดว่ารองเท้าฉันสกปรกนะฉันเพิ่งซื้อมาด้วย ไปกันลูก โอเคค่ะ แม่คะ อ้าว จีจี้เป็นไร แม่คะหนูมีอะไรจะบอก อะไรเหรอลูก พี่คนนั้นน่ะเขาใช้หนูไม่หยุดเลยแถมเขาบอกให้หนูเลียเท้าถ้าไม่เลียก็จะเตะอัดหน้าหนู เหรอลูก โอ้ไม่ต้องร้องค่ะจีโมเดลช่วยอุ้มน้องช่วยเอ้ยขอโทษนะคะทุกคนขออนุญาต โมเดลช่วยอุ้มอุ้มน้องหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ ไป ลูกอยู่นี่ คุณคะ เอ๋อหยุดเลียหยุด นี่คุณทำอะไรกับลูกฉันไปเมื่อกี้นี้ อะอะไรเหรอคะ คุณสั่งให้ลูกฉันเลียเท้าคุณเหรอคะ รองเท้ามันสกปรกนะคะ คุณจะให้ลูกฉันเลียเหรอคะ เปล่านะคะไม่ใช่เด็กเขาโกหกใส่ร้ายฉันไม่จริงค่ะ ปากลูกฉันเหม็นขนาดนี้ ก็เพราะว่าเท้าคุณต่างหากค่ะ เจ้าแมวห่างจากผู้หญิงคนนี้ เก่งมากฉันจะให้ของดีแกไป นี่ตัวนี้ด้วย ทีนี้ออกจากบ้านฉันไป เธอทำตัวแย่มากออกไป ก่อนที่ฉันจะไปหยิบดาบที่ห้องของฉันมาฟันเธอ ได้โปรดเถอะค่ะขอฉันอยู่ต่อได้ไหมคะ เออ หยุดตรงนี้ก่อนได้ไหมคะอย่าเพิ่งดื้อค่ะเจ้าแมวน้อยน่ารัก เย้เจ้าแมวน่ากลัวอยู่นี่ แมวจ้า เห็นไหมคะแมวก็ไม่ชอบคุณ คุณไม่ใช่นะคะ เฮ้ย ฉันออกก็ได้ค่ะ ฮึม เฮ้ย ไปแล้วค่ะ มันน่าฉันจะกลับมาล้างแค้นแน่กระโดดข้ามไปเลย เสียใจ ฉันไม่ได้ทำเงินเลย เสียใจ ไม่นะ ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย น่าจะให้เนียนกว่านี้นะคะเนี่ย ฉันฆ่าตัวตุยดีกว่า ฉันล้อเล่นฉันไม่ทำหรอก ไปดีกว่า ฉันโดดเดี่ยวเดียวได้ ไม่เป็นแล้วแล้วร้อนลูก ค่ะแม่ไปนอนกัน วันนี้แม่จะมานอนกับลูกนะจ๊ะโมเดล เย้แม่มานอนกับหนูแล้ว สำหรับละครเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปนอนเร็วลูก มานอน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  นอน นอน นอนไม่ได้เพราะอุ้มจีจี้ ฮ่าฮ่า บ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะคะ